สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วคลิปนี้อยู่ที่สวนครับมาอัปเดตลูกไก่ฟักใหม่นะครับ นี่ครบกำหนดในตู้ฟักเก่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนี่ ตู้เก่าลูกไก่เกิดหมดแล้ว นี่ชุดสุดท้าย นี่ในนี้ที่ฟักก่อนล่วงหน้าก็ อยู่ในนี้ อนุบาลไว้ มองเห็นไหมเนาะ มืดจัง นี่ อนุบาลไว้ชุดนี้ เป็นชุดเดียวกันครับกำลังออก ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสักสามสิบ สามสิบกว่าตัว ก็เหลือครบกำหนดก็อีกสักสองวันถ้าไม่มีเชื้อฟักอีกก็ น่าจะเก็บทิ้งแล้วชุดนี้ ส่วนในตู้ใหญ่ ในตู้ใหญ่ในตู้ใหญ่ จากที่ผมเก็บไข่ใส่ ตั้งแต่วันที่สิบหก สิบสองวันเก็บไข่สิบสองวัน มาเช็คเชื้อดูแล้วมันไม่มีเชื้อ มันเริ่มมีเชื้อตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด ก็ไล่ดูแล้วก็ประมาณสิบวัน สรุป ของผมนี่น่าจะไม่เกินสิบวันต้องเอาไข่ใส่ชุดหนึ่ง ถ้าเกินสิบวันไปแล้วนี่ไข่จะไม่ค่อยมีเชื้อ หรือแทบไม่มีเชื้อเลย เก็บทิ้งไปละ เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ จากใส่วันนั้นเต็มสองชั้น ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ที่เช็คเชื้อแล้ว ชุดนี้ก็ใส่ใหม่อีก ชุดนี้ใส่ใหม่ ชุดนี้ใส่ใหม่ เดี๋ยวครบกำหนดชุดนี้เกิด ผมก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง ครบกำหนดได้ สิบแปดวันสิบเก้าวันผมก็จะเก็บใส่ กล่องเก่าตัวนี้เอาไว้เป็นตู้เกิดแทน เพื่อที่จะไม่ให้ ตู้ใหญ่มันสกปรก ลูกไก่ก็อนุบาลไว้แบบนี้ ครบเจ็ดวัน หรือแข็งแรงแล้วเราก็เอาลงไปใส่วงท่อ อยู่ในเล้าใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เล้าใหญ่ว่ามีไก่อนุบาลไหมตอนนี้ มาดูไก่ที่อนุบาลไว้ มีอยู่ มีอยู่หนึ่งวงบ่อ ชุดนี้จะเป็นคอกขี้ พวกนี้จะ ได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆละจะเข้าสามอาทิตย์ละ ชุดนี้ ชุดหนึ่ง เดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่ง อ้าว อ๋อ มาแอบไข่ นี่ รุ่นสองเดือนกว่า นี่ชุดนี้อีกชุดหนึ่ง ชุดนี้จะเข้า ชุดนี้จะเข้าจะเข้าเดือนเออ ตัวเดือนก็มีอยู่ ตัวโต ตัวโตสองสามตัว จะเป็นไก่เดือน ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เมื่อกี้โดนอากาศร้อนจัด มีด่างๆหลายตัวอยู่ อ่า ทีนี้ก็จะพาเดินดูไก่ไปเรื่อยๆ อ่า แม่ นี่ ไก่ไข่ มีตัวผู้ปนมาด้วย นี่ค่ะ ชุดนี้จะเป็น ชุดผสมไก่กีฬา ชุดนี้เป็น ปลาก๋อย กัด อืม ชุดนี้จะเป็น อ่า เป็นพม่า ไก่เยีย นี่ไก่เยียตัวนี้เป็นไก่เยีย เป็นพม่านะครับชุดนี้ แม่ไก่ด่างๆนี่ของผมนี่ชุดนี้จะเป็น เป็นมาล่ออืมน่าจะเป็นมาล่อ เพราะว่าคู่เกิดตัวผู้ส่วนมากจะเป็นมาล่อหมดเลย เดี๋ยวดูอีกชุดหนึ่ง นี่ก็ว่าง แอบฟักแอบไข่อยู่ อ่า ชุดนี้เป็น อันนี้ก็ไก่เยีย สีเยีย พม่าครับชุดนี้ นี่ ชุดนี้เป็นม้าล่อแข้งหน้า เดี๋ยวได้ลูกๆแล้วจะจะมาลองแบ่งดูมีเพื่อนสนใจหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตัวเมียเนี่ย สายตัวเมียเนี่ยจะเป็นม้าล่อหมดเลย ม้าล่อสีไทย นี่ ไม่รู้ลูกออกมาจะเป็นยังไง รอติดตามก่อน บรรยากาศยามบ่ายๆบ่ายแบบ ไม่มีแดดครึ้มๆ อากาศดีอยู่ลมโกก นี่ตัวผู้ ตัวผู้คู่เกิดตัวเมีย พวกที่อยู่ในชุดผสม สีไทย สไตล์พม่า นี่ไอตัวนี้ที่ผมทำคลิปตั้งแต่แรกๆตอนนั้นยังเล็กอยู่ตอนนี้เป็นหนุ่มแล้ว สวยงามสวยงามสวยงาม นี่ตัวนี้สวยงามเลย อนาคตพ่อพันธุ์ ไก่ด่างเบญจรงค์ของเราตัวนี้ ตัวที่หนึ่ง นู่น อีกชุดหนึ่งก็นอนอยู่นู่น นอนนอนอยู่นู่น เป็นกลุ่มๆไป นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ยตัวนี้พ่อเราใหญ่ อันนี้พ่อเราใหญ่ บรรดา ฮาเลมของเขา ตัวเมียฮาเลมของเขา นี่ก็อีกชุดหนึ่ง นี่ก็อีกสองสองชุด ฮาเลมทั้งตัวผู้คุม นู่นอยู่มุมนู้นอีกตัวหนึ่ง มุมนู้น มีอีกชุดหนึ่ง กล้องก็ไม่โฟกัสเลยเว้ย มีอีกชุดหนึ่งนอนอยู่ในนี้ นี่อีกตัวหนึ่งนี่ของเราเนี่ยตัวสวยงาม นี่พ่อพันธุ์ไก่ด่างเบญจรงค์ตัวนี้ถอดพิมพ์มาจากพ่อเลย ลูกไอ้พ่อเราใหญ่เลยตัวนี้ สวยงาม เยอะอยู่นะครับเก็บไก่สาวช่วงนี้เก็บไก่สาว ไว้ทำแม่พันธุ์ หน้าฝนปีหน้า หมดฝนปีหน้าก็ ไข่เยอะทีนี้ ตัวผู้ไก่กระทงก็ แบ่งเข้าไปหมดแล้ว เหลืออยู่ไม่กี่ตัว ลอยดีสีสวย สวยงาม โอเคนะครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามา รับชมกันอีก วันนี้มีเวลาน้อยมาสวน เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกนะครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ ผมจะ เสนอทำคลิป เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ ไก่บ้าน หาตลาด เดี๋ยววันไหนพ่อค้ามาซื้อไก่ผมจะทำคลิปให้ดู ทำคลิปว่าเขาซื้อไก่ยังไงช่วงไหนเขาซื้อไก่ถูกไก่แพง เราจะเลี้ยงเดือนไหนดี เป็ดไก่ไข่แล้วนี่ นะครับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ